ยน เรามาต่อกันเนาะ โอ้ครูเปิดช่องผิด เปิดหน้าผิด อ่ะ เรามาดูต่อ นะครับ ดูให้เยอะก็แล้วกันนะครับ เรื่องนี้ออกข้อสอบกันเยอะมากเลย อ่ะ เราดูอนุกรมครั้งที่สองเนาะ อ่า รูปแบบแรก บอกไปแล้วเนาะ โจทย์บอกในกรณีที่บอก เอส เอ็น มาให้ กรณีที่สองตรงนี้เราบอกว่าถ้าโจทย์บอก เอ เอ็น มาให้ หรือบอกรูปนี้ โจทย์ถามหาผลบวกอนุกรมอนันต์ หรือ S infinity หรือรูปตรงนี้เนาะ โอเคนะ พอโจทย์บอกแบบนี้มา บางคน take limit ไปปั๊บ ลิมิต เอ เอ็น เท่ากับ S infinity ไม่เท่านะครับ ไม่เท่า นะครับ อ่ะ เรามาดู วิธีการหาค่า เราบอกว่า อย่างแรกสุด โจทย์บอกก็คือถ้าโจทย์บอกรูปนี้ หนูหา เอ เอ็น ให้ให้เจอ แต่โดยทั่วไปโจทย์ก็จะเขียน เอ เอ็น มาให้เนาะ นะครับ เขียน เอ เอ็น มาให้ หรือถ้าไม่เขียนมาให้หนูต้องหา เอ เอ็น ให้เจอนะว่า เอ เอ็น มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็มาดูทีแล้วเราก็กระจายเครื่องหมาย นะครับ เราก็ อย่างแรกกระจายเครื่องหมายซิกมาเข้าไปเลยนะซิกมาเข้าไป เอ เอ็น เอ เอ็น มันจะอยู่ในรูปหน้าตาแปลกประหลาดอะไรขึ้นมาก็ช่าง เราใช้สมบัติซิกมาเข้าไป ตัวซิกมาหรือตัว summation มีสมบัติว่าไง กระจายเข้าไปได้ในวงเล็บที่ที่อะไรครับ ยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลังหนึ่งเท่านั้น นะครับกำลังยกกำลังอื่นกระจายเข้าไปไม่ได้ ต้องยกกำลัง ยกกำลังหนึ่ง นะครับซิกมายกกำลังหนึ่ง และตัวข้างในวงเล็บจะต้องเป็นไงลูก ถึงจะกระจายซิกมาได้ กระจายเข้าไปได้เมื่อ ในกระจายในวงเล็บ วงเล็บ ที่ยกกำลังหนึ่ง อันที่สอง ในวงเล็บต้องเป็นไงครับ ในวงเล็บ ต้องเป็นบวก หรือ ลบเท่านั้น มันถึงจะกระจายได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคูณเข้าไปเนี่ย ซิกมา x y มันไม่เท่ากับซิกมา x คูณกับซิกมา y นะ ไม่เท่านะ มันได้เฉพาะอะไรครับ มันได้เฉพาะซิกมา x บวกลบกับ y เท่านั้น มันจะได้อะไรครับ ได้ซิกมา x บวกลบกับซิกมา y โอเคเนาะ ในตรงนี้ อ่าพอเรากระจายเสร็จปั๊บให้เราทำอะไรต่อให้ดูว่าอนุกรมที่กระจายไปนะ่ะ มันเป็นอนุกรมชนิดใดอย่างแรกอย่างแรก มองไม่ออก ให้กระจายเลยกระจายอยู่ในรูปการบวกก่อน นะครับ อย่างที่สองมองเห็นเลยว่าเป็นอนุกรมอะไร อนุกรมเลขคณิตทุกอนุกรมเป็นอนุกรม เป็นอนุกรม อนุกรมอะไรครับ อนุกรมเลขคณิตทุกอนุกรม เป็น อนุกรมลู่ออก เลขคณิตลู่ออกเลขา ลู่เข้าผิด ห้ามจำว่าเลขามันลู่เข้านะเลขามันทั้งลู่เข้าแล้วก็ลู่ออก ลู่ออกเมื่อไหร่ เลขอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยลู่ออกเมื่อไหร่ ลู่ออกเมื่อไหร่ครับ เร็วบอกเร็วเมื่อ absolute r เป็นไงลูก absolute r มากกว่าหนึ่ง ถ้าน้อยกว่าหนึ่งลู่เข้านะ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งถ้า มันลู่เข้า ถ้าลู่เข้า s infinity เป็นอะไรครับ เป็น a หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r จำไว้นะ เนี่ย คู่มือ นะครับคู่มือในการทำมาหากินกระโจทย์ จำให้แม่น อ่ะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง อันนี้ไม่เอาเนาะ ตัวอย่างเนี้ย บอกว่า A เป็นผลบวกของอนุกรม A เป็นผลบวกของ อนุกรม ตัวนี้ B เป็นผลบวกของอนุกรมที่มี บี เอ็น เป็นตัวนี้ โจทย์ถามหา A บวก B หาทีละอนุกรม หา A ก่อน โจทย์บอก เอ เอ็น มาก็เขียนซิกมาไปสิ ซิกมา เอ เอ็น อ๋อเป็นตัวนี้ วงเล็บเป็นอะไรครับ วงเล็บมันยกกำลังหนึ่ง มันจึงกระจายได้ทันที กระจายได้ไงครับ กระจายเข้าไปก็ สองยกกำลัง n สองยกกำลัง n บวกกับสี่ยกกำลัง n ส่วนด้วย เก้ายกกำลัง n ส่วนตัวเดียวเนี่ยก็แยกเป็นเศษส่วนย่อยเลยเนาะสองยกกำลัง n ส่วนเก้ายกกำลัง n แล้วบวกกับสี่ยกกำลัง n ส่วนด้วยเก้ายกกำลัง n มันยกกำลังเหมือนกันแล้วยกกำลังเท่ากันก็เขียนตัวเลขอยู่ข้างในสิ ถูกไหม ตามกฎเลขยกกำลัง อันนี้ก็เป็นเศษสี่ส่วนเก้ายกกำลัง n อ่ะซิกมาเข้าไปได้แล้วห้ามเอาซิกมาเข้าไปในเศษสองส่วนเก้าเนาะเพราะเราก็จะได้เราก็จะได้ตัวนี้ออกมาเนี่ย อนุกรมอะไรวะ จริงๆไม่กระจายก็จะเห็นแล้ว อ๋อ เป็นอนุกรมอะไรครับ เป็นอนุกรม อนุกรมเรขา ถูกไหม เนี่ย เศษสองส่วนเก้ายกกำลังหนึ่ง เศษสองยกส่วนเก้ายกกำลังสอง เศษสองส่วนเก้ายกกำลังสามไปเรื่อยๆ อ๋อ เป็นอนุกรมเรขา เช่นเดียวกับเศษสี่ส่วนเก้า <coughs> ยกกำลัง n นั่นเอง S infinity จะเท่ากับอะไรครับ จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r a หนึ่งคืออะไร a หนึ่งคือเศษสองส่วนเก้า ก็ได้เศษสองส่วนเก้า หารด้วยหนึ่งลบ r r คือเศษสองส่วนเก้าก็ได้ตรงนี้ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณด้วยการกลับเศษเป็นส่วนไปคูณ เพราะฉะนั้นเก้าหารเก้าได้หนึ่ง เก้าหารเก้าได้หนึ่ง ก็ได้เศษสองส่วนเจ็ด เช่นเดียวกัน ตัวนี้ทำด้วยวิธีเดียวกันก็จะได้เศษสี่ส่วนห้า โอเคเนาะ อ่า ต่อไปเราก็มาดู เราได้ A ละ A ตัวแรกเป็นเศษสองส่วนห้า ตัวหลังเป็นเศษสี่ส่วนห้า มันบวกกันเนาะ มันบวกกันก็ห้า สองเป็นสิบ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด จะถาม A บวก B เนาะ โอเค รูปนี้รูปอะไร บวกเนาะ อ่ะ โอเค บวก เพราะฉะนั้นเราจึงได้อะไรครับ สิบ บวกกับยี่สิบแปด ได้ สามสิบแปด ส่วนสามสิบห้า ในตัวนี้แล้วเนาะ อ้าว ทีนี้เรามาหา B B คือตัวนี้ กระจายเข้าไปมันครูกระจาย อันนี้การหารนะ กระจายไม่ได้นะ ห้ามกระจายเป็น ห้ามกระจายเป็นอะไรครับ ห้ามกระจายเป็นซิกมาของหนึ่ง ส่วนด้วยซิกมาของหนึ่งบวกสองบวกสาม แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ จำไว้เลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะเศษหนึ่งส่วน อ๋อหาร ใช่ไหม สมบัติของซิกมา ซิกมา x ส่วน y มันไม่เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วยซิกมา y อ๋อ คูณหารไม่ได้ ได้เฉพาะบวกลบ อ่ะ พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ เราก็มาดูที อ่า ดูที่พิจารณา เรามาพิจารณาตัวนี้ เราบอกว่า อันนี้คือ เอ เอ็น เนาะ ถูกไหม เอ้ย บี เอ็น บี เอ็น คือตัวนี้ เราก็มาดูทันทีเลยว่า เอ๊ะ อีตัวนี้น่ะ บวก บวกกันได้เท่าไหร่ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกไปจนถึง n ได้เท่าไหร่ครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยถึงบวกกับ n มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ n บวกหนึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆถึง บวกกับ n ยกกำลังสองจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ n ส่วนหกคูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งโอเคเนาะไม่ลืมนะ ถ้ากำลังสามล่ะ หนึ่งกำลังสามบวกสองยกกำลังสามบวกสามยกกำลังสาม บวกไปเรื่อยๆถึงบวกกับ n ยกกำลังสาม เราจะได้เท่ากับก็คือตัวแรกยกกำลังสองนั่นเอง ก็ได้เศษ n ส่วนสองคูณกับ n บวกหนึ่ง ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับยกกำลังสองก็จำแค่สองตัวนะครับแล้วก็จำว่าอีกำลังสามก็เอาไอ้กำลังหนึ่งมายกกำลังสอง เท่านั้นเองอ่ะเราจึงได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่าอ๋ออีตัวอีตัวไหนครับอีตัวตรงนี้เนี่ยมันคือตัวนี้ ใช่ไหม เนื่องจากสมบัติของซิกมาสามารถดึงตัวเลขออกมาอยู่ข้างนอกได้เพราะตัวนี้จึงเป็นหนึ่ง ใช่ไหมฮะ ได้เป็นหนึ่ง เราไม่มีกระจายเข้าไปอีกก็ไม่ได้ แต่เราเห็นรูปตรงนี้ เห็นรูปตรงนี้ น่าสงสัย มันบวกถึง in ตัว infinity บวกยาวไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช่ถึง infinity เนาะ บวกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเราก็ถ้าลองจัดการแทน n เป็นหนึ่ง สำหรับพจน์แรก อ๋อ n เป็นหนึ่ง n บวกหนึ่งก็เป็นสองแทน n เป็นสองมันก็จะกลายเป็นสองคูณสามแทน n เป็นสามก็สามคูณสี่อ๋อกลุ่ม telescopic ใช่ไหม telescopic แบบไหนล่ะ telescopic แบบเชื่อมต่อกันเลย ใช่ไหม แบบเชื่อมต่อจึงตอบในรูปอะไรครับเศษหนึ่งส่วนผลต่าง คูณกับอะไรครับ คูณกับพจน์หน้า แค่นั้นเอง คูณและพจน์ท้ายล่ะอันนั้นเฉพาะถึง เอส เอ็น อย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกที ตรงนี้จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนผลต่างคือหนึ่งส่วนด้วยสองลบหนึ่งคูณกับพจน์หน้าตัวไหนคือพจน์หน้า ตัวนี้คือพจน์หน้าเนาะ ตัวนี้คือพจน์หน้า เนี่ย นะครับพจน์หน้าเพราะเราก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น b จึงเป็นสอง a บวก b ก็จึงกลายเป็น จึงกลายเป็น สามสิบแปดส่วนสามสิบห้าหรือ หนึ่งบวกกับสามส่วนสามสิบห้าและบวกกับสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามใช่ไหม สามบวกกับเศษสามส่วนด้วยสามสิบห้า มันเป็นอะไรครับมันเป็นเศษส่วนแท้ วิธีการก็คือ ดึงเอ่อเอาเครื่องหมายบวกออก แล้วก็ทำอะไรครับแล้วก็เอาสามเข้าไปเขียนชิด ได้แล้ว ใช่ไหมเราจึงได้คำตอบตรงนี้ โอเคเนาะได้แล้ว อ่ะเรามาดูอีกตัวอย่าง กำหนด เอ เอ็น เท่ากับตัวนี้ ก็ถามว่ามันเป็นอนุกรมลู่เข้า หรือลู่ออก ถ้าอันเป็นลู่เข้าให้หาผลบวก ให้หาผลบวก ให้หาผลบวกของอนุกรมอนันต์เนาะ อ่าเดี๋ยวบอกว่าหาหา เอ เอ็น ก็จะวุ่นวายกันไปอีก อ่ะเราก็มาดู เราอยากจะตรวจเช็คว่ามันเป็นอนุกรมลู่ ออกลู่เข้าหรือว่าลู่ออก เราก็เทคลิมิตเข้าไปดู ลิมิตสามารถกระจายเข้าไปในได้ได้ได้เข้าไปในทุกที่ ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับอะไรไม่เหมือนกับตัวซิกมา ลิมิตกระจายเข้าไปได้ทุกที่เลย ตรงไหนที่มี n วิ่งไปตรงนั้นทั้งหมด เราเห็นทีเลยว่า อ๋อ ตรงนี้มันอยู่รูปอะไรครับ <coughs> เราเห็นทีเลยว่า เอ เอ็น ของเราอยู่ในรูปของ เอ เอ็น อยู่ในรูปของ เนี่ย เศษส่วนแท้เนาะ ลิมิตเศษส่วนแท้ตอบอะไร ตอบศูนย์ เศษส่วนแท้ก็ตอบศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าลิมิตเป็นศูนย์มันเป็น เราบอกว่า มันเป็นอนุกรมลู่เข้า เอ็น เป็นอนุกรมลู่เข้าอนุกรมลู่เข้าทุก อนุกรม ถ้าหาลิมิต เอ แล้วเป็นศูนย์ทีนี้เราบอกว่าครู ลิมิต เอ เอ็น เป็นศูนย์แล้วสรุปได้ไหมเป็นลู่เข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูก เราเช็คดูก่อนเลยเราตอบตรงนี้ก่อนถ้าไม่ใช่แล้วเราค่อยมา มา มากาอีตัวนี้ออก แต่ตรงนี้น่ะ ชัวร์ว่ามันมันน่าจะได้นะเพราะว่า อีตัวนี้น่ะอยู่ในรูปของอนุกรมอะไรเราก็มาดู เราตรงนี้ สี่ เอ็น กำลังสองลบหนึ่งลบหนึ่ง อ๋อ จำไว้เนาะ ผลต่างกำลังสอง หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเราก็กระจายตรงนี้เราแยกออกมาเป็นสองพจน์ก่อน อันนี้ มันยกกำลังหนึ่ง ซิกมาจึงกระจายได้พจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สองแยกกัน อย่าเพิ่งดึงอย่าใจร้อนดึงลบกับลบเป็นบวกนะครับมันอยู่ในวงเล็บยกกำลัง n มันดึงออกมาไม่ได้ ห้ามดึงเด็ดขาดว่าลบชนลบแล้วกลายเป็นจำนวนบวกผิดนะเพราะตัวนี้มันดันยกกำลัง n ถ้าไม่มีตัวนี้สักหน่อยหนึ่งมันก็ตอบบวกโอเคละ เราก็มาดูตรงนี้ พอเราแยกตรงนี้เสร็จปั๊บอ๋อเหมือนคล้ายกับตัวอย่างที่แล้วเลย แทน n เป็นหนึ่งอ๋อเศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามคูณห้าเทเลสโคปิกอีกแล้ว ใช่ไหมตอบอะไรลูก เศษ เศษหนึ่งส่วนผลต่าง อ๋อ เศษหนึ่งส่วนด้วยสามลบหนึ่งก็สอง แล้วคูณกับอะไรครับ คูณกับตัวหน้า อ๋อ มันก็กลายเป็นอะไรครับ มันกลายเป็นหนึ่ง ถูกไหม เศษหนึ่งส่วนผลต่าง เศษหนึ่งส่วนด้วยสามลบหนึ่ง คูณกับพจน์หน้าก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง แล้วมันมีสองอยู่ข้างหน้าตรงนี้ สามลบหนึ่งก็ได้อะไรครับ สามลบหนึ่งก็ได้สอง ใช่สอง สองหารสองที่เศษก็หนึ่ง สองหารสองที่ส่วนก็เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก้อนนี้ตอบหนึ่ง เรามาดูตัวหลัง เรามาดูตัวหลัง ปั๊บปั๊บปั๊บ เรากระจาย อ๋อ อีตัวนี้เป็นอนุกรมอะไรครับ อนุกรมเลขา r เป็นเท่าไหร่ r เป็น ลบเศษหนึ่งส่วนสาม absolute r ก็คือเท่าไหร่ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม ถูกไหม มันก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม อันนี้ absolute r นะ absolute r เอาใส่ absolute r ให้ก่อน เพราะฉะนั้น absolute r เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม absolute r เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเป็นไงครับ น้อยกว่าหนึ่ง แสดงว่า r ของเราคืออะไร r ของเราคือลบเศษหนึ่งส่วนสามเนาะ r เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราก็ absolute ของ r คือเศษหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าหนึ่ง มันจึงเป็นอนุกรมลู่เข้า อ๋อ แสดงว่าเราตอบตรงนี้ถูกแล้ว ก็คือถามว่ามันคืออะไร ถ้ามันเป็นอนุกรมลู่เข้าเนี่ยลิมิตมันจะตอบศูนย์เสมอ เพราะเวลาโจทย์ มันไปได้ทางเดียวเนาะ เพราะมันเป็น มัน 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 มันเป็น มันเป็นตรรก ตรรกศาสตร์ของตัวอะไรครับ ของถ้าแล้วเป็นจริง เฉพาะจากซ้ายไปขวาเท่านั้น เราพิสูจน์จากขวาไปซ้ายถามว่ามันเท็จไหม มีทั้งเท็จมีทั้งจริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นตามหลักของสัจจานิรันดร์เราจึงสรุปไม่ได้ว่า มันจริงไหม คือบางอันได้บางอันไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นมัน มัน มันก็ converge เนาะ ตัวนี้ก็ converge เพราะฉะนั้นอันนี้เราตอบว่าลู่เข้า โอเคเนาะ อ่ะพอได้ตรงนี้ปั๊บเราก็บอก เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือลบเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบกับ r r คือลบเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะแต่นี้ละไม่มีเลขยกกำลังอีกแล้วเนาะ มันจึงเป็นลบชนลบก็กลายเป็นบวก อ่ะเราก็มาดู เราจึงได้เป็นสองคูณกับเนื้อก้อนก้อนก้อนแรกได้หนึ่งตามตามนี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นลบกับลบเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับหนึ่งลบลบก็กลายเป็นบวก บวกเศษหนึ่งส่วนสาม ตรงเนี้ย หนึ่งบวกกับ หนึ่ง จำนวนเต็มบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามก็ได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามหรือเศษสี่ส่วนสามนั่นเอง หารด้วยเศษสี่ส่วนสามก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณด้วยการกลับเศษเป็นส่วน r ได้ตัวนี้ได้เศษสามส่วนสี่ สามหารสามได้หนึ่ง สามหารสามได้หนึ่งก็ได้เท่าไหร่ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ลบชนลบจึงเป็นบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองใช่ไหมเศษหนึ่งส่วนสี่คือ ศูนย์จุดสองห้า บวกกับหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดสองห้า หรือจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่หรือเศษห้าส่วนสี่โอเคเนาะอ่ะน่าจะตัวอย่างสุดท้ายก็บอกให้หาค่า x ที่ทำให้ตักตักตักมีผลบวกเท่ากับ เราก็มาดูทันทีเลยอีกตัวนี้มันคืออนุกรมอะไร อนุกรมเรขาเนาะ r เป็นเท่าไหร่ พจน์สองหารพจน์หนึ่งลบ x หารหนึ่งก็ได้ลบ x พจน์สองพจน์สามหารด้วยพจน์สอง x กำลังสองหารด้วยลบ x มันก็ตอบลบ x อ่าสรุป r เป็นลบ x โดยที่เราไม่รู้ว่า x มันเป็นเลขแบบไหนไม่รู้เราจะตอบว่ามัน r มันมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้ค่า x โจทย์ถามหา x อ่ะอ้าวพอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บแต่มันดันบอกอะไรครับมันบอกดันบอกว่ามันมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าสรุปมันลู่เข้าหรือลู่ออกมันลู่เข้าสิเนาะเพราะถ้ามันลู่เข้ามันจะมี s infinity เป็นตัวนี้ถูกไหมมันจะมี s infinity หรือเป็นบวกอนุกรมอนันต์เป็น a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r อ้าวเพราะฉะนั้นเราได้แล้วแสดงว่าเราก็มาเขียนทีแล้วเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าอีตัวซ้ายมือเป็นอนุกรมเรขาที่มี a หนึ่งเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรนี้เลยแสดงว่าผลบวกอนุกรมอนันต์จะเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า a หนึ่งเป็นหนึ่ง r เป็นลบ x เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบลบ x เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าเราก็จัดการคูณไขว้คูณทะแยงเลยห้าคูณหนึ่งได้ห้า หนึ่งบวก x คูณกับสี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่คูณกับบวก x ก็เป็นบวก สี่เอ็กซ์ อ่ะได้แล้วเนาะสี่ย้ายไปหาห้าก็หารลบสี่ สี่คูณอยู่ก็หาร x จึงมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะได้แล้วเห็นไหมไม่ได้ยากเลยโอเคเนาะทีนี้แบบฝึกเพื่อความเข้าใจของนักเรียนอ๋อเห็นแบบนี้เทเลอีกแล้วใช่ไหมเห็นแบบนี้ซิกมากระจายที่หนึ่งกับตัวล่างไม่ได้แสดงว่าตรงนี้ต้องหาอะไรครับตรงนี้ต้องหาอะไรต้องหาว่าผลบวกมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ หาผลบวก หนูก็ไปหาสิ ว่าผลบวกเป็นเท่าไหร่ เห็นแบบนี้แนวโน้มเป็นคล้ายกับตัวนี้ เทเลแน่นอน อ่ะ อันนี้ตรงกับตัวอย่างที่ผ่านมา เนี่ย แต่มันไม่ใช่เหมือนเดิมแล้ว มันเป็นอนุกรมอะไรครับ เนี่ย แสดงว่าหนูต้องแยกหาก่อนนะ อันนี้เป็นอนุกรมอะไร ไม่ใช่อนุกรมเลขคณิต และก็ไม่ใช่อนุกรมเรขาด้วย เพราะพจน์สองหารพจน์หนึ่งมันไม่เท่ากับพจน์สองหารพจน์หนึ่ง มันดันไม่เท่ากับพจน์สามหารด้วยพจน์สอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่อนุกรม ไม่ใช่อนุกรมเรขา และก็ไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตด้วย ไม่ใช่ เราก็มาพิจารณาทีเลยอ๋ออีตัวส่วนเป็นอะไรครับ อีตัวส่วนเป็น <coughs> อีตัวส่วนเป็นอะไร ตัวส่วนเป็น <coughs> ตัวที <coughs> ตัวส่วนเป็นอนุกรมเรขา ดูตัวเศษสิ ตัวเศษหนึ่ง หก สิบห้า ยี่สิบแปด สี่สิบห้า ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันห้า ต่างกันเท่าไหร่ครับ ถ้าต่างกันห้าเป็นอนุกรมเลขคณิตนะ หกกับสิบห้าก็ต่างกันเก้า สิบห้ากับยี่สิบแปดต่างกันเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่เก้าแล้วเนาะ ต่างกันที่สิบสาม อ้าวเห็นตรงนี้ อ้าวเห็นแล้ว อีกตัวบรรทัดนี้กลายเป็นอนุกรมอะไรครับ เลขคณิต ใช่ไหม อ๋อ แสดงว่าอนุกรมนี้คืออนุกรมอะไร อนุกรมผสม อนุกรมผสมเลขเรขา อนุกรมผสมเลขเรขา มีวิธีหาผลบวกยังไงเนาะ มีวิธีหาผลบวกยังไง คราวที่แล้วบอกแล้ว ย้อนกลับไปอ่านนะครับ แล้วหนูจะได้ พอหาผลบวกของอนุกรมฟากนี้เสร็จ เนี่ย หาผลนี้เนาะ มันจะติดค่า x อยู่ล่ะลูก มันจะติดค่า x จำได้ไหมว่าทำไง อันที่หนึ่ง ให้โจทย์ ให้โจทย์ เป็นสมการที่หนึ่ง ให้เป็น a ก็ได้ a เท่ากับโจทย์ a เท่ากับโจทย์ a เท่ากับโจทย์ เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองทำไง ต่อไปทำไง เอา r คูณกับสมการที่หนึ่ง เราก็จะได้เป็น r คูณกับ a เท่ากับ เอา r คูณเข้าไปปั๊บ คูณตัวที่หนึ่งให้วางตรงกับตัวไหน ตรงกับตัวที่สอง คูณตัวที่สองให้ตรงกับตัวที่สาม คูณตัวที่สามให้ตรงกับตัวที่สี่ กลายเป็นสมการที่สอง เอาหนึ่งลบกับสองก็กลายเป็นอะไรครับหนึ่งลบ r คูณกับ a เท่ากับพจน์แรกตรงนี้ยกลงมา พจน์ถัดมาตรงนี้ เป็นอนุกรม เรขา ย้อนกลับไปดูเนาะ แบบฝึกหัดสามข้อนะครับให้ทำนะครับทำลงสมุดนะครับ โอเคครับโอเค ยังไม่สอนเยอะเอาเท่าตรงนี้ นะครับ ดูหลายๆรอบทำหลายๆรอบเนาะดูหลายๆรอบ นะครับแจ้งบอกเพื่อนก็ด้วยก็แล้วกันคนที่ ไม่ได้เข้ามาแวะเข้ามาดูเลยนะครับแจ้งบอกกันด้วย นะครับ โอเคเนาะ งั้นก็วันนี้เอาเท่านี้นะครับนะครับเรียนกันแค่นี้พอละ นะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ